สวัสดีครับ วันนี้มีต้นเพรมน่ามาให้ดูกันนะครับ เป็นต้นเพรมน่าเกาะหิน ที่นำมาลงกระถาง handmade นะครับ ซึ่งใบนี้ ถูกเผาแล้วก็ปั้น ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันหกร้อย องศาเซลเซียสนะครับ สังเกตลายกระถางก็จะเห็น ร่องรอยริ้วรอยของสีที่ให้ ความรู้สึก นะครับ มีการเคลื่อนไหว นะครับบ่งบอกธรรมชาติได้ดี เสน่ห์ของชุดนี้ก็จะอยู่ที่เนินมอสนะครับ ที่จัดขึ้นมาถึงยอดเลยนะครับ ช่วงนี้แล้วก็พยายามรักษาความชื้นไว้ เวลาแสงเช้ามานะครับ ที่แสงเช้ามาก็จะได้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ช่วยกรองแสงทำให้มอสนะครับ ซึ่งเป็นผืนหญ้าจำลองเนี่ย งดงาม ดูที่เสน่ห์ของต้นบ้างนะต้นนี้เป็น ต้นเกาะหินที่เรียกว่าโอบล้อมหินนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการหากิน คือการ เจริญเติบโตตามแสงแดดครับ จะสังเกตว่าขึ้นบนช่องในรูหินตรงข้างหลังเลยนะฮะ เดี๋ยวก็มาใกล้ๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า นี่ฮะกิ่งนี้ทะลุหินขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตั้งยอดใหม่เพื่อหาแสงในการเจริญเติบโต นะครับ สังเกตที่ใต้หินบ้างคราวนี้ นะครับ ก็เห็นร่องรอยความเก่าแก่ของหินนะครับ ที่บอกบอกได้เลยว่า ผ่านกาลเวลามานะครับ เป็นล้านล้านปี นะครับ ที่พูดถึงการอิงธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็จะมาอีกฝั่งนึง ให้เสน่ห์ที่ลงตัวไม่แพ้กันนะครับ เสน่ห์ของกระถางใบนี้ก็จะอยู่ที่การ ไม่สมมาตร นะครับ มีด้านยกด้านตก ด้านหน้านี่เปิด เพื่อโชว์ความ โชว์เนินหญ้านะครับ หลังจะยกขึ้นมานะครับ หลักการจัดนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าจุดไหนก็ตามที่อับสายตาเรานะครับ เนื่องจากการเก็บน้ำเนี่ยสำคัญมากกับกระถางชุดแบบนี้จะเก็บน้ำได้น้อย เพราะฉะนั้น จุดไหนที่อับสายตาเราอย่างเช่นจุดหลังนี่นะครับ พยายามทำให้เป็นร่องไว้ อันนี้เป็นคอดักน้ำ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็โอเคครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณมาก